สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุฒิสิริเจริญ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลี อัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี อัลลอฮุมมะลาซะฮละอิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา วะอันตะตัจอะลุลฮัซนะอิซาชิอตะซะฮลา อัลลอฮุมมะซะฮิลอุมูรนาวะชเราะห์ซุดูรนา อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาความจำเริญ จากองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประทานมายังพี่น้องที่ศรัทธาทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ เรากลับมาพบกันในเรื่องวะซียะห์คำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับที่ท่านได้สั่งเสียกับท่านอบูซัรเรนอัลกิฟารี รวมถึงเราท่านทั้งหลาย คำสั่งเสียในวันนี้นะครับ ท่านนบีได้สั่งว่าซิลกอรอบะตะกะวะอินกอตออูกะ จง ติดต่อสัมพันธ์เครือญาติ วะอินกอตออูกะถึงแม้ว่าเขาจะ ตัดขาดเราก็ตามแต่ นะนบีสั่งให้เราเนี่ยไป ติดต่อสัมพันธ์กับเครือญาติให้ดี ถึงแม้ว่าเขาเนี่ย จะ ไม่ติดต่อเราก็ตาม แน่นอนว่าการติดต่อเครือญาติก็ดี เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับละกอดอะมะรัลลอฮุบิซีละติลอัรฮาม และก็เป็นสิ่งที่องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สั่งใช้ ให้เราเนี่ยได้บิซีละติลอัรฮามให้เราไปติดต่อเครือญาติคำว่าติดต่อเครือญาติเนี่ยพี่น้องคือการที่เราไปทำดีกับเขา ติดต่อเนี่ย การที่เราไปเยี่ยมกัน ถือว่าเป็นการติดต่อเครือญาติ เราจะเห็นนะครับว่า ถ้าหากว่าในยุคคนที่เป็นโต๊ะเรา เป็นกีเราเนี่ยนะ เขาจะให้ความสำคัญนะญาติเนี่ยเขาจะนับเลยคนนั้นลูกคนนี้ นะญาติเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเขานับ แต่ถ้าหากว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยจะมองก็พูดได้ว่า น้อยนะครับที่จะ รู้จักญาติผู้ใหญ่ ที่ครบถ้วนเนี่ยน้อย นะเพราะในยุคสมัยนี้เนี่ย เรา ไม่ค่อย ให้ความสำคัญในเรื่องการที่เราไปติดต่อเครือญาติกันเท่าไหร่เพราะอะไร วัยรุ่นสมัยนี้ ส่วนใหญ่จะไปหาเพื่อน นะ หาเพื่อน เครือญาติของเราบางทีเนี่ย ยังไม่รู้จักเลยคนไหนญาติกัน คนไหนญาติเรา มีเหตุการณ์เคยเกิดขึ้นอย่างนี้นะครับพี่น้อง คนที่แต่งงานกันแล้วเนี่ยนะครับ ผู้ชาย ไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ชอบกัน แล้วแต่งงานกัน พอสืบแต่งงานกันแล้วอยู่กันได้สักเดือน สืบไปสืบมาปรากฏว่า เคยเป็นคนที่ร่วมดื่มนมแม่เดียวกัน ซึ่งคนที่ดื่มนมแม่ร่วมแม่เดียวกันนะครับ อิ่ม5 ครั้งเนี่ย ไม่สามารถแต่งงานกันได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญ นะครับ การที่เรามีญาติ เราก็ต้องไปติดต่อเครือญาติเช่นวันอีด อีดิลฟิตรีอีดิลอัฎฮาเป็นวันรื่นเริงเป็นวันที่เราเนี่ยจะต้องไป หาญาติกัน ไปติดต่อสัมพันธ์เครือญาติกันนะครับ ไปติดต่อวันบิรวัลอิห์ซานอิลัยฮิมแล้วก็เป็นเราจะต้องปฏิบัติดี นะ กับเครือญาติของเรา วะนะฮาวะฮัซรอันกอตีอะติฮิมวัลอิซาอะติอิลัยฮิม และ อัลลอฮ์ได้ห้ามในการที่เราเนี่ยจะไป ตัดขาดเครือญาติวัลอิซาอะติอิลัยฮิม และห้ามที่เราเนี่ยจะ ไปสร้าง ความไม่ดีความเดือดร้อนให้กับเครือญาติของเราสมัยนี้เนี่ยพี่น้อง ญาติพี่น้องกันเนี่ยแหละทะเลาะกันเอง เรื่องอะไรครับ เรื่องมรดก นะเพราะฉะนั้น อย่าทำให้เรื่องเหล่านี้เนี่ย มาทำให้ เราเนี่ยเป็นเหตุที่จะทำให้เราไม่ได้เข้าสวรรค์ เพราะ การติดต่อเครือญาตินะเป็นเหตุที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าสวรรค์นะพี่น้อง วะอัดดะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอตีอะตัลอัรฮามมานิอันมินดุคูลินญันนะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุลามะได้บอกว่า ท่านนบีเนี่ยได้นับว่าไอ้การ ตัดขาดเครือญาติเนี่ย มานีอันมินดุคูลินจันนะห์ มันเป็นเหตุที่จะมาห้ามไม่ให้เราเนี่ยได้เข้าสวรรค์ การตัดขาดเครือญาติพี่น้อง ไอ้คนอื่นเนี่ย มาชาอัลลอฮ์เราดูแลเขาดี ทั้งที่ไม่ใช่ญาติเรา ไปดูแลเขาไปหาเขาแต่ญาติของเราเนี่ยเราเคยนึกไปหาเขาหรือเปล่าเคยที่จะไปสร้างสัมพันธ์ กับเขาบ้างหรือเปล่า คนอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเนี่ยบอกอะไรไป หา เขาไม่เจอหน้ากัน2 วันเอาโทรไปถามนะทำไมไม่เห็นหน้าญาติเราเนี่ย เราเคยโทรหากันบ้างหรือเปล่า ติดต่อกันบ้างนะครับ เพราะว่าการติดต่อเครือญาติ เป็นคำสั่งที่ท่านนบีเนี่ยได้สั่งเรา นะ องค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับพระองค์ได้กล่าวว่า วะบุดุลลอฮะวะลาตุชริกูบิฮิชัยอาพี่น้องฟังอายะห์นี้ให้ดีนะครับ อัลลอฮ์บอกว่า พวกท่านจงสักการะต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนบ่าวขององค์อัลลอฮ์ สิทธิที่บ่าวจะต้องมีก็คือการที่เราเนี่ยจะต้องสักการะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ วะลาตุชริกูบิฮิชัยอา และ พวกท่านจะต้องไม่ตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสักสิ่งหนึ่งสิ่งใด อันนี้คือสิทธิที่บ่าวจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ต้องไม่ตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะ และ จะต้อง ปฏิบัติดีต่อบิดามารดาอันนี้คือสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อมนุษย์คือสิทธิแรกสิทธิบิดามารดาของเรา ถัด ต่อจากบิดามารดาคืออะไรรู้ไหมครับวะบิซิลกุรบา วะบิซิลกุรบา และจงปฏิบัติดีต่อคนที่เป็นญาติใกล้ชิดของเรา ญาติใกล้ชิดเราทะเลาะกันกลับไปดีกับคนที่ไม่ใช่ญาติกับเรา สมัยนี้เป็นอย่างนั้น นะ มันกลับกันไปหมดอย่าลืมนะครับว่าอุลามะบอกว่านบีเนี่ย นับว่าเอกการที่ตัดเครือญาติเนี่ยเป็นเหตุที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ได้เข้าสวรรค์ นะวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานะวะบิซิลกุรบา คนที่สองจากบรรดามนุษย์ที่เราควรจะทำดีก็คือซิลกุรบาคนที่เป็นญาติใกล้ชิดกับเรา อุลามะบอกว่าไงรู้ไหมครับฟาไลซาอะซอมุมินฮักกิลลาฮิอะลาอิบาดิ ไม่มีสิทธิไหนที่จะยิ่งใหญ่ ไปกว่าสิทธิที่บ่าวจะต้องปฏิบัติต่ออัลลอฮ์คืออิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ ถัดต่อมาฟาจาอะบิฮิซอรีฮัน ซุมมะอะฏอฟะอะลัยฮิฮุกู กัลวาลิดัยนิ อัลลอฮ์บอกในอายะห์เมื่อสักครู่นี้ว่า ถัดต่อจากสิทธิอัลลอฮ์ก็คือสิทธิที่ เราจะต้องปฏิบัติต่อพ่อแม่แน่นอนคนที่เกิดมาเนี่ยในโลกดุนยาเนี่ยทุกคนต้องมีพ่อแม่ นะ วะมุนาซะบะตุตตัรตีบซอฮิเราะห์ก็คือถัดต่อมาก็คือใครครับคนที่เป็นซินกุรบา คนที่เป็นญาติพี่น้องของเรา นะ คนที่เป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยนะครับพี่น้อง เราต้องให้ความสำคัญ เพราะอัลลอฮ์เนี่ยสั่งไว้เลยนบีสั่งไว้เลย วะซียะตุลลอฮิวะรอซูลิฮิ บิลอะกอริบ อัลลอฮ์สั่ง ให้เราปฏิสัมพันธ์กับเครือญาติมีหะดีษเล่าจากท่านนบี ท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร ใครที่อีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ ฟัลยุกริมฎอยฟะฮู เขาจะต้องให้เกียรติ แขกของเขา แขกก็คือคนที่มาเยี่ยมเราที่บ้าน วะมันกานะยุมินุบิลลาฮิวัลยามิลอาคิร และใครก็ตาม ที่อีมานต่ออัลลอฮ์และวันอาคิเราะห์ ฟัลยะซิลรอฮิมะฮูเขาจงติดต่อเครือญาติของเขานบีบอกเลย คนที่อีมานต่ออัลลอฮ์เนี่ยจะต้องอะไร ติดต่อเครือญาติของเขา งั้นคนที่ ไม่ติดต่อเครือญาติแปลว่าเรายังอีมานไม่สมบูรณ์ วันนี้เนี่ยพี่น้องใครที่ไม่ถูกกันกับเครือญาติทะเลาะกันเนี่ยเราขอมาอัฟซะ จะเป็นเหตุที่เราเนี่ยไม่ได้เข้าสวรรค์ และไอการติดต่อเครือญาติเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับท่านนบีบอกว่าการติดต่อเครือญาติจะเป็นเหตุที่จะทำให้ริสกีเนี่ยเพิ่มพูน มีหะดีษเล่าจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุอย่างนี้ กอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้เล่าว่า มันอะฮับบะอัยยับซะตอ มันอะฮับบะอัยยุบซิตอละฮูฟีริซกิ ใครก็ตามที่เขามีความต้องการ ให้มีริสกีเพิ่มพูนเนี่ย ใคร ที่ชอบ ให้ตัวเองมีริสกีเพิ่มพูน นะ เขาจะฟัลยาซิลรอฮิมะห์ เขาจะต้องอะไรครับ ติดต่อเครือญาติ ไปเยี่ยมนะ คนสมัยก่อนนะครับ เวลาวันอีดทีนึงเนี่ย ทำขนมที่มันบูดช้าๆข้าวต้มมัดเนี่ยพี่น้อง อยู่ได้หลายวัน ไปเยี่ยมกันสมัยมีเรือเนี่ยพาย ไปนอนคุยกันนานๆนะครับมันสมัยนั้น แต่สมัยนี้เป็นไง ไอ้บ้านนั้นมีรถ เดี๋ยวกูซื้อแข่งกับเขาบ้าง เดี๋ยวเราซื้อแข่งกับเขาบ้าง ก็เกิดอะไรครับเกิดการอิจฉาริษยาซึ่งกันและกัน นะ ไอ้คนนั้นมีรถแบบนี้ไอ้คนนี้มีรถแบบนั้นพี่น้องกันเนี่ยแหละ เกิดการอิจฉาริษยากันแข่งกัน ถ้าหากว่าเรายินดีกับเขาล่ะพี่น้อง เป็นอีกเรื่องท่านนบีบอกว่ามังกานะยุมินุนบีบอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะ อะคีฮิลินับมายุฮิบบุลินัฟซิ คนคนหนึ่งจะยังมีอีหม่านไม่สมบูรณ์จนกว่าเขาจะ พอใจในพี่น้องของเขาพี่น้องเขามีอะไรเนี่ยเขายินดีกับเขาไปด้วย พอใจไปด้วยไม่ใช่ไปอิจฉาริษยากัน นะ พี่น้องเราเอาซื้อรถมาใหม่ป้ายแดงเรายินดีไปด้วย ไม่ใช่มานั่งอิจฉากัน ถ้าหากว่าเราไปอิจฉากันเกิดกำแพงทันทีพี่น้อง ชัยฏอนมันยุทันทีท่านนบีเนี่ยเตือนไว้เลยนะครับการอิจฉาเนี่ยอียากุมวัลฮะซัด จงระวังการอิจฉาให้ดีฟะอินนัลฮะซะดะยะกุลุลฮะซะนาติกะมายะกุลกะมาตะกุลุนนารุลฮะตับ การอิจฉาเนี่ยมันจะกินความดีเหมือนกับไฟที่กินฟืนกินพึบเดียวเลยพี่น้อง นะอย่าลืม นะครับ อย่าลืม ท่านนบีเนี่ยได้บอก ยาอัยฮันนาส โอ้มนุษย์ทั้งหลาย อัฟชุสสลาม จงให้สลามซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องเราก็ดีเรากลับบ้านไปเจอพี่น้องเราอัสสลามุอะลัยกุมให้สลามเลย วะอัฏอิมุตตะอาม ทำอาหารเลี้ยงกัน ดูคนใกล้ๆก่อนพี่น้อง ดูคนที่ใกล้เราที่สุดก่อน พี่น้องเราเครือญาติเรา เอาคนที่ใกล้ก่อน นะ วะอัฏอิมุตตะอามทำอาหารเลี้ยงกันสิ วะซิลุลอัรฮาม แล้วก็จงติดต่อเครือญาติกันสิ วะซัลลุลบิลไลล และจงละหมาดกิยามุลเลนสิ ตอนไหนวันนาซุนิยาม ในตอนที่มนุษย์เนี่ยเขากำลังนอนกันอยู่ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยนะครับนบีบอกว่าตัดคุลุนจันนะตะบิสลาม ท่านจะเข้าสวรรค์บิสลามด้วยกับความปลอดภัยเลยพี่น้อง เห็นไหม ทำแบบนี้ ทำในสิ่งที่ท่านนบีเนี่ยสั่งใช้เรา นะ เพราะอะไรรู้ไหม อัลลอฮ์สร้างมนุษย์ขึ้นมาเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ย กระจัดกระจายกัน เป็นก๊กเป็นเหล่ากระจัดกระจายกัน ไม่ใช่ให้กระจัดกระจายแล้วเกิดความแตกแยกไม่ใช่กระจัดกระจายเพื่อที่จะให้เรา เนี่ย อะไรครับ เกิดความรักซึ่งกันและกันอัลลอฮ์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ ยาอัยยูฮันนาสโอ้มนุษย์ทั้งหลาย อินนาคอลักนากุมมินซะกะริวะอุนซา แท้จริงแล้วเนี่ยเราได้สร้างพวกท่านมาจากผู้ชายและก็ผู้หญิง วะญะอัลนากุมชุอูบะวะกอบาอิละลิตะอารอฟู และเราได้ให้พวกท่านเนี่ยเกิดเป็นกุมูกลุ่มเป็นก๊กเป็นเหล่า เป็นเผ่าต่างๆวะกอบาอินแล้วก็เป็นเครือญาติกัน เป็นเผ่า ลิตะอารอฟูเพื่อที่พวกท่านเนี่ยจะได้รู้จักซึ่งกันและกัน สมัยนี้ไม่รู้จักกันแล้ว นะ ไม่รู้จักแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องปลูกฝังลูกหลานของเรานะครับให้เราเนี่ยติดต่อสัมพันธ์เครือญาติของเราให้มากๆนะครับก็ฝากบรรดาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ดาวุฒสิริเจริญ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ข่าวสารบริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์